วันไหนไปแก่ไทยอีกเบ้างตายเดี๋ยวคือควายแก่ไทยอยู่อไบ่กว่าวันนี้แก่ไทยมั้งมั่เถิดแก่ไทยเนาะตัวใหญ่คือตะกี้บตัวมีเนาะหน่อยเราอยู่หน้าเร่ายังไทยตบวเมียที่ว่าไทยเป็นเหมไทนนี่ตัวเสียตัวแม่ยได้เสียมั่วเสียควายควายัวนน้มันเสียหรือว่ามันตายอันเดียวกันแหละวบ่แล้วคันเสียนหนคือหาโควินโควินเสียเนาะมาแล้วยังเอาควายใช่ไหม ล่งถ้ากวางได้นี่นะกัยานะเ่อยก็ยาปีกทีนี่แหละจวาชีวิตบ่ายกล้ยนะเป็คยชีวิตมือยางบ่เพื่อสิแล้วน้านใช้ได้เพื่อสิแล้วหนึงนะจำเป็นเลเนาะหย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 เนาะเต้เือกูเลนเาอุ่นเนาะมันยางอยู่กัอะไรได้มาอ่ได้โดนได้เิ้าหามงเลยจัวตายพี่น้อยแก่ไทย สบายดีเลยครัสบัสดีพ่อแม่พี่น้องเอฟซีที่ขลุ่ไปหักแพงเบอร์สกูลสุขล้ขนเบริร์ถูกหม่องถูกบอลพี่น้องเลยว่าจะเป็นทางภายในหรือว่าต่างประเทศเนาะกับยินดีตอนหักประดู่องบป่าของไทยคือเก่าพ,พ่อแม่พี่น้องพูพ่อกันครับบ่าวอาไทยไม่นี้ก็อยู่ที่บ้านโพนบางหยาพี่น้องเลยเนาะได้มา อัปเดตที่ว่ามาเยี่ยมยา,ามทำข่าวทางน้องอุ่นเพื่อนน้องไห้พ่อแม่พี่น้องเอฟซีเฮาได้เบิ่งได้ชมกันตื่มเนาะตอนนี้ก็ามาถึงบ้านถึงเพื่อนเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้องเอลยเนาะก่อนอื่นก็ฝากกดแชร์กดไลค์เนาะกดติดตามเลยก็เป็นกำลังใจให้พอได้มีกำลังใจได้ถ่ายทำทีไปไหมเนาะเพื่อเผยแพล่พให้พ่อแม่พี่น้องเอฟซีทีได้เบิ่งได้ชมกันต่อไปว่าสั้นถาว่าพอผิดพลาดประการใดก็ต้องกราบขอโทษขอให้น้ำพ่อแม่พี่น้องเอฟซี เขามาเบิ่งแล้วก็เข้ามาชมแล้วก็มาติดตามให้กำลังใจอะไรป้ายพี่น้องบ่ต้องออนไลน์ห่างเนาะสี่ข้าไปทักทายสบายดีทั้งน้องอุ่นเพื่อนเพื่อนสกอนพี่น้องเลยสบายดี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 น้องอุ่นอุ่นยังเงินเงินเนาะอุ่นหน้าขันไปหน้าแหละอุ่นหน้าอยู่วางใดอุ่นเมืองนั่นขันยามหนาวก็อุ่นคือเกาซื้ออุ่นนะนะกินข้าวกินน้ำกับยัางน้องอุ่นมื่อนี่ได้ยังกิน มืัอนี้น้องกินข้าวกับแกงปลาปลาอย่างปลาดุไอ้เนี่ปลาดุเสียเนาะเนี่ยปลาดุได้มาแต่สายพายไปหาปลาก็ได้มาแต่น้องบอกเดี๋ยวในป่านำขอนนะคือว่าเกี่ยวเก่าเกี่ยวน้าม่ได้เกี่ยวก็ได้ได้ยินข่าวว่าไปหาขายเครื่อนวันนี้ขายพี่จ้ะก็ขายตั้งคือเลยทำไม่ขายหน่อไม้หมดแล้วมันเลยหมดแล้ววายเนาะ ได้สี่สิบสองได้สี่สิบพันตื่นเต้นแองเนาะมี่ขายน้ำมันยังเราอุ่นขายน้ำมันไหลขามัไหลอลในมอยอยู่ได้เนาะไหลตื่นมีน้ำมันไปวน่าไปเอาเองบอกไปฮาแม่างไปหามเมนไปหาลากันนาคนอื่นบอกบอกไม่ได้รักยันรัาบอกเอายห็นน้องล่การลากใกันแล้ยันเ่ามันอยู่ป่าอยู่ยังบุ่มีของใค มันมันกรมีเน่ยได้ไปทุ่มมือป no. ่ได้สี่สิบพันป่ะมาปั่นกันได้ไหมจ๊ะอืมไม่ได้สิคอน้ำมายนคอจะได้อายบริมาขายยังบริขารไม่คือเจ้าเอาได้ซื้อขนมให้ลูกบ่ซื้อขนมไปต้อนลูกเราบ่หรือว่ายังประธานไปนาจักไปนาสิไปต้งได้ต่อจ้ะบัานมีเวียดไปต่อบ่แม่ไปเหตุปีช้างอยู่ในเมื่อ คือได้เินหนอสิโทรศัพท์โทรศัพท์เปอย่างตั้งโต๊ะหรือมือถือนี่โทรศัพท์โทรศัพท์แบบไอ้นี่นะวีวทำได้เลยแหละเออบอแกนบอนสอินเทอร์เน็ตได้อยู่บวกคงจะได้บอแกนบอนตั้งโต๊ะสูดสามทูนนะบอเลยโยมคือี่น้องว่าทางมาไปเพื่อนคือว่าไม่ติดติดเดืองใช่รึกันว่าสูตดสามทูนนะนอติณองจะตั้งไลน์ตั้งตั้งฟีดตั้งไลน์ได้เรียบร้อยตั้งเตทตั้งเป็นบุกแล้ว ไผ่มานอนบ่มีไผ่มานอนเห็นได้ะเข้างเห็นเหรอมีคือเก่าบ่มีคือเก่าบ่มีคนเอาขึ้เห็นน้องอยู่ในนี้พ่อว่าน้องมาคลายลำไยก็มาคลายนลำไม้ขายยังอะไรก็มาเวะก็เลยไม่ไม่งัวงัวในผู้อยู่บ้านนี่มั้งหรอใเอาเข้ามาอืย่าดุเนาะโดยงัวหนึ่งโตมาเมื่อก่อนก็เห็นเห็นตะขวดเห็นลำผูกอะไรางตรงหน้างัตัวเนื้ แต่ตอนไหนนี่เอาออกไปอีบอลนี่หรือว่าผู้นี่โมมูโมมังบเลยมมูโมมังบ่อลโมมูโมมังชักขยันบ่กผู้แม่บอลแม่ดูซื้อครับแม่โมมูโมมังเลยตัวเดียวนี่บ่กแม่มันตายเลยตายเ่ยโมแม่ไปแก่ไทยอีกบอลตายเดี๋ยวคือควายแก่ไทยอยู่บ่อบ่ได้แก่ไทยงวดเถือกันแก่ไทยเนาะสกใหญ่คือตะกี้ ตัวมีเนาะหน่อยบ้ายีน่าองไรยังไทยเป็นบางรายตัวเสียได้เสียงัวเสียคุ้ยค้ยมันเสียหรือว่ามันตายชีวิตเดียวกันแล้วหแล้วคันเสียนะคือหาบรเีย้มาจัยังเอาควายที่อนล่องห้ากับวางด้ยนนะกับยา้ายสีก็ยาปีกี่นีแหละบอถ่ายควายเน็ะควายเชียชีวิตมือยางบ่เพ่อเแล น้ำเป็นชด้เพื่อสิเล่อหนึ่งอัเป็นเล้เนาะเมดกเนน้ออุ่นเนาะมันยางอยู่กัอะไรได้ไม่เคดนนะได้เริ่มลัมงเลยกแบบเาแบ่ว่าเขาเขียวมันว่ามันก็ไว้ีนี่น่ะเอารถไทยเปีนปีนี่รถไทยน้ำน้องเพิร์ลัวายตายพี่น้อยแก่ไทยน้องอุ่นมาเป็นคนมันล้มขับรถขับขับคุยขับคุยคับแม่กำลังแรับม่กำลังเพียนหายปีกะอั้นี้เยอน้องอุ่นนะอันจบลาบเลยฮะ น้ำกระเพบะ่ะพนแล้วน้ำผันเห็ดตะกี้ผู้ไรลัว่ผันเฉดเทือนอะไรหักเอาก็บบหูและแล้วเป็นได้บ่เนี่ยมุ่งผัวกิัดเป็นแน่พี่น้องนะผันกันละอย่างผูฟังโดนบดเห็ดขึ้นเลยบ่นเนี่ยแมนก็ะได้เอาไหม่ถ้าพม่ผันว่าจะเอาฟูนเห็ดเลยแต่ก่อนนะเพิ่นตั้งตัวนี้เมื่อก่อนค่ะเมนบดเห็ดจืบบ่เลยตั้งหรือบดเห็ดเลยบดเห็ดเลยบดเห็ดเลยประนีเอาสาวใม้มามาต่อเสียเลยบ่เนี่ยเอาสาวใม้มาเห็ดแบบนี้เลยแซมเลยแมน เอ่กี่เนเปมนเมือเลยชาวดินไม่ยังหอยอย่างที่ผมอย่างครังเดียวฮะสอบนะก็สอบกะสอบงิมกะสอบนิ่คือว่าเนื้หนั่นอ่ะนะวานะ้อขันที่โกงเอันะขึ้นเหมือนกันกยาหนูก็เลยหอมเหมแบบนี้ที่เป็นนู้บกเข่าบ่มันกับระเปากันกระเป๋ามันสีบุทธิ์ปีนี้จะได้เปลี่ยนแล้วเนาะคอยรูวนึกว่าพวกอันเล็กน้อยเขามาเห็ดชอมมวยดิฉันเราคอยตู้เ้ ลูกจะบาบบมันแม่แบบนี้นนอก็ออไม่ได้จะมานำจังกอยากมาอยู่แต่ตว่ามันยากนะครับเกิมาขายกขบหมหายน้ำบ่อยเงยนสดคนบมอแม่เยอะอล้วก็แล้วให้เ่หนได้เนี่ยต้องก็เบาะล่ว,วชิมาอุดนูนชอย,นยหนุ่มใหม่อุดชอยอุดซ้ำนี้เราอุน่นเอาไม่ก่านได้ไหได้เอาไม่ก่อนได้เลยมือได้สิได้ป่ะนี่โอ้ จำไว้ก่อนผลีมมีกำหนดนี่มันก็ยากได้เนาะคันว่าผมมีกำหนดนี่ห้เมื่อชงข้ดบ้านพูดได้พ้าหน่อก็ะยากดเมื่อชงมาได้เนาแม่เยี่ยมมาบริจารณาหามาแม่มากแดงสามถุงมาขายท้องใช้จังเบิดน้องเข่ามาหอดินบ้านน้องก็มืดแล้วน้องหัวหอดบ่วหอดกลางบ้านทอดเรื่องจะทำแม่ มันมีคนสั่งเย้ก่อนบอรต้องอะ่างมาังเถกับไม่ได้สั่งแลเจ้อย่างมากเราจะาจเาร่เจ้าว่าอะไะเจ้าอย่างมาลอว่าว่าล้ไมเด้อซื้อซอยนน้ซื้อล้ไม้ชอยเน่เด้อน้ไมมาแน้วามถุงถุงละสิบพันชื่ซื้อน้ไมแถมยานางมึงมัดนี่บอกถานกับไบอกหมดเลยบบอกมีตดวซื้อน้ำไม้ชอยเน่ยซไมน่แดงแน่เนาะสไมพรอม แกงยานางแกงยานางผักชะแงงนําบ่หรือว่าบ่มีักะแงงมื้อมื้อน้องใส่ก็ใส่มื้อนี้บ่ได้ใส่มื้อนี้เนาะมื้อนี้น้องเล่นอันเด้อแงอยู่ทางน้องก็เลยใส่ให้เก็บกงใส่้ําแม่งัวก็กินไปตองพวกดูกินข้านะกินของอ่น่ะอย่ามันน้องนั่นแหละของเนนี้ยกินของคืนนยาแล้วว่าเอาอคั่นกินของคนอื่นนี่บ่แฮงเนาะแม่น อันนี้ใครท้อกินของเจ้าของเองกินข้าวเที่ยงแล้วพ่อเจ้าจังได้มาเนี่ยคะกินแล้วแก้ว่ากินแต่เช้าบ่แล้วกินอย่างกินปลาฮะแม่ปลาดุกกินปลาน้ำแขอนปลานลำยาปลาลงต้อนลงุงเมืองหน้าเน,นี่ยบ่แม่นา้าปลาดุกแสบไอ้หมุนมันโม,มีเกล็ดเนาะอืมคันปลาโมีเกล็ดนิเพราะแสบอือันเนอะ ไก่อยู่หน้างงยังไงคืนไมื่อไหร่บอเบิ่งเมื่อไรคือช่อมใจเอาเลยนึ่งม่นโบมันบ่เป็นยังมันหนาวฝนไปขาย่งงยัาโทรศัพท์เงีลยยังไม่ได้ขายยังรับตัวนึงบัดนี้ฮะเอาเงินมาซื้อโทรศัพท์ก็เงินหายแล้วเก็บอออ้มแต่ละมือคือจะไปขายนี่แหละแม่หาจากเมื่อไหร่นองอุ่นตั้งเดือนจุดจุ๊บจะเดือนเดือนเติมเลยซื้อเท่าโทรศัพท์นะ Bàn em. Sấy anh <C in> coi sập bưng quá à, như ma ja bỏ. Đi sấy. Thương hương. Mẹ. Mẹ cắt bỏ. Lan kiếm ngân đôn bữa nay như này đó. Mà nhắng à nó. Tươi nhưng nó. Nó tươi nhưng. Tên tọt bữa đó. Tọt tọt ba thế. Cái tài gian đấy. Ngoa cả. Như tụi đi ở nó. Nó mới mình đi nhà bố. Nó อุ่นนะอุ่นเงื่อนเออเงื่อนเงื่อนมานผิดเนาะแม่เอื่อนผิดตาอยู่น่าก็เงื่อนน่ายำก้อนยำหนาวก็ซื้ออุ่นคือเก่าเนาะได้กันแห้อุ่นคือเก่ายำก้อนเป็นซื้อเย็นถึงจะได้เย็นลูกสาวเดียวเนรอแม่ตุ๊กตาเดียวไม่มีเอ้ยไม่นอนครอบครัวมีกันยี่คนครอบครัวครอบครัวเจอไหมยังสี่คนเดี๋ยวสี่คนพอกันยังพอเสียแล้ว พอเสียหาบูเห็นแล้วเบาเลยฮะก็มาครั้งแรกนะให้ฉันยังมาใกล้กันเลยเห็ดคือหลงอีกเนาะบูแมนแล้วมาซูเจ้าไปตลาดบ่แมนจะไปกับปุณิป๋อจ,จะมาซูไปตลาดแมนบมูแมนทีเ่เห็ดวันน,นี้คีบไว้นัดแต่กับปุนีปกอว่าไปกับปุ้นี๋แหละ แม่พี่น้องไปกับผู้นี้เดี๋ยวซีบูจักได้ตีนคิวแม่นั่นเีงคิวติงว่าคอยว่าเหตุใช้พูดขนาดเกิดออกเนาะไอพี่น้องไอเหน่ไอแม่เฝ้าช่วยไอแน่ไปตอนนี้ขาดแค่นารีนี่คือยังละอุ่นในครอบครัวในครอบครัวนะไอที่มันจำเป็นขาดเคือนาลีที่สุดอยู่ด้ยเอขาเนี่ยก็พอได้กินยุบก็กิขาดทีชุด คือระถายทอนระถาอะไนี้เออถาสิ่จเป็นป่นบออมือก็ได้ะก็สิ่งที่จำเป็นจนาเป็นที่สุดก็มขาดเองแต่ห้องการใช่แต่มันไม่มีต้องการใช่ที่อันจำเป็นนะคนีี่บอกจักรยานอ่านจักรยานนี่ก็จำเป็นเด้นี่ยใครก็ยางได้ที่บ้านมาเมืองเนี่รจักรเรจักยังไม่มีน้า่มีเงินเแต่ยังก่มีเงินเรถจักรอันตายได้บ่รจักมันก็ยังคิได้ยังมินเตคตาย สบายดีผูวสาวมีเงินแปลงเลยเห็นได้บ้างเปิดหน้าเปิดตาให้เอฟซีเห็นเลยดูแมนผู้ได้นี่คะฮะเ้าเห็นไดุไปยังมหาหมูมาหาหมูชิคืกิมจะว่ารถกี่ตัวใช้รถนะรถอันนั้นบอนน้อยอันข้างหลังบอไม่ได้ใหขี่รถอันไหนค้ะขันชอมใจเนาะ เขาพายหอกเราหลุดยางมันจ้ากันนะคือวัาอัยยุคนะเช้าเจ้าเองมันบอกไปป่าวัยยุ่นบอกแมนรถเองเออแต่เป็นภาพมันไว้เป็นของฮอนด้าบอลหรือของจีนน่ะเป็นของฮอนด้าเองนี่แหละถ้าเป็นของจีนเนี่ยบอกมันซ่อมแซมยากเลยดิน้องมันคือของฮอนด้าเพราะว่ามันเอออะไรอืมอะไรมันของจีนมันชิพเอทตลอดของจีนในแฮงซบายชอบอย่างใช้กระถืงวัตตแต่ว่าทั้งเงินเจ้าในเข้าในยังพอได้กินอยู่เยันบอกเน่ย พอได้ขายอยู่เนาะเป็นเล็กน้อยๆนี่ขายก็ขายน้องอุ่นหน้าว่าอย่ากได้รถไทยเวลาน้องโมมีเงินน้องก็เลยขายอาหารเนาะคันจะอารมณ์แบบยังมาลุมมาหน่อยปีเนาะต้้องเป็นขายจะแต่ว่าคันได้เงินทานเอาก็มีขายน้องไปกินโอ้ยพวขายเพราะว่าบวกุ้งกินยินเลยเพราะว่าเข้ากันราคาแพงนั่น้องล่ะเป่านึงเป็ดเซียนห้าเลยเมื่อนี้ก็ได้ขายน้ำไม้ได้เงินสี่สิบปูได้สี่สิบก็เอาไ้เนาะได้แล้อกัน ไปน้ okay, ํมันว่าคาเฟ่2ถุงอ่ะเนาะคุ้มแล้วหันไปตลาดนะก็ให้ซื้อขนมหวานรูปนําเลยเนาะไปในเมืองมื้อนี้หมดบ่จับ่หมดบ่พอเราสิประหยัดอยู่ะแต่ทางต้ยลมไปเลานี่บ่ก็ไปเน้องแม่หมบอกลงทะเบียนโทรศัพท์ลงแล้วบ่ลงยังบ่ได้ลงบ่ได้เอาาไปลงเพิ่นตัดเพิ่นตัดได้อยากได้ซื้อเบอร์ใหม่กแพงอีก พาไปหมูพาไปเวียไปงานหมูขู่กันฮะว่าอะไรจะไปละจะไปไซสนะนองกอยากไปเวียนะถ้าเวีย้างงานเนาะโอเคโอเคใช่สัผกยังบุญจะได้บมั่แงวันนี้ฮะได้บอแตั่แดงนะื้อนี้นะตด้บอหมั่นแดงมันบุดกวัได้เลมีได้จะได้เมื่อรบมาอห่ฮะเมียนเล้วไสวัสดเอาเงินจากว้ก่อนได้กินง่ายอยู่วน น้อน well yeah. ah. ้อง่ะน้องคนนีบทท่นอองขันหายจ้ำไม่ว่าเงินนี่มัะแลงนี่ขันหายจ้ำบอทิจำไว้ก่อนนเดี๋ยวมือหนาจะเมาเนาะคันบอได้แล้วไหมแกคันบอแด้แกงก็แล้วไหมที่เนาะ หนไนี่ด <coast> <can ic oyu> <can> ้ซั่นเนาะหนม่เอาแต่หนไอันต้มแล้วได้คั่นว่าต้มบ่แล้วเฮอดก็บ่ฮอดกเพิ่มน้องเลยเอาโอเคน้องล่ะยดอลาใ้ั่งให้แแล้วก็่งให้ิออกแล้วก็่งให้คําไ่น่เด้อขอขอบใจอ้ยๆสวัสดีสวดีก่งเนาะปากองเจ้าก็สิตั้งช่องบ่นี่ฮะสิเอาเนจํามันแต่งไว้บดนี้ไปเลย เปิดอาลาศานี่ไปเหยังไปเอาเงินไปไปลินเดลานไปไลินลงทะเบียนเรลยลงทะเบียนคือไปลงไก่แทะนังกั <c oughs> ๆๆๆบค่่เครื่องแน่เลื่อสบอกสบูซื่อแม่นแแผ,แผสบู<ม>ก็มแลนวนี่เบิดแต่เนาะโดนบแดดว่าไปนี่ฮะเลยพัอไก่อือได้เงินได้เงินหนะบ คืนบ่ได้เงินจำนำหนาแล้วจะเอากันไงก็ดีใจเต๋อขอบใจด้ล่ดีใจไปมีเวียรแต่ว่าจะไปบ่ได้ไปดินแต่ว่าแม่นว่าไปดินแม่ยากไปทางบ้านโดยน้องพอใจน้องก็ใจี๋ยงเงินซื้อยากที่สดยังหลวงพอหลวงพ่อว่าใชมาซื้อหน่อไม้ก็ซื้อของแต่งน้ำมัดก่อนมดก่อนยังบ่ได้นัินจำยังบ่ได้เข้ามาค่อนบ้านที่เซีเมบัดก่อนบ่กโยจะเอาเงินจำไว้ก่อน ทางแตงไว้คนบางเบื่อหาเงินก่อนมีจังหวะนี้ฮะลาเทียเรจาจะเอาไว้ให้ร้านซื้อขนมกินนี่มีจังหวละลาเตียรับบริเนี้นะเงิหน่อประหลายกระเทียจอ้อยโอ้ยนอ้อเอาไว้ให้ร้านซื้อขนมกินจะเป็นชื่องแตงไปซื้อไม้สองเซนพี่นอ้องนี่เห็นหลักฐานน้ำกันเดอ้อพี่น้องเห็บสีสองเซนจักมือใด้แหละมันมีกำนดว่าจออั่นน้อง ดูไอ้กอดใจนะครับดยอ้าวขอดใจได้และโดยกอดใจมัเป็นยงังแล้วจังมาเอาเันมาแต่งนนะเนาะโอเคเนาะเ <Okay. S 1> ัินมาเอากะโดยฮะสบายดีก็สบายดีรุ่นเฮือนขอบเป็นกะยืนชูงมาได้ได้พี่น้องเลยต้องอัินไปก้มเอาเดี๋ยวหัวตามไม้เนะาะก็คือนี่นี่แหละพี่น้องไอ้เฮือนชานาาบอนผักบอนเซ้า,อามองอยู่เนาะของพี่น้องอุนเฮือนเพบ่ปนกะ บวกขึ้นเชาเพิ่นก็นเห็นอาซุอาซอ,อยว่าสันพี่น้องเลยมาเห็นนะครับเือว่าเป็นครอบครัวที่ถูกยากอีกครอบครัวหนึ่งได้พี่น้องเนาะเป็นแม่เลี้ยงเดียวเลี้ยงลูกสองคนอยู่กับแม่แ้วกับลูกน้อยเบื่อเทือนก็มีลูกสาวเดียวในพี่น้องเลยเนาะเฮือนเพิ่น,นก็พา,า,ากระจายแต่เคือสีประมาณนี้เดยเนาะพ่อแม่พี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ดีเนาะฝากช่วยติดตามและกา เป็นกำลังใจให้ท่าน้องอุ่นเพือนเพิ่นในเดอ้อวาสันเนาะเอฟซี FC ทุกท่านเนาะถามว,ว่าเราผิดพลาดประการใดก็ต้องกราบขอโทษขออภัยน้พ่อแม่พี่น้อง FC เอฟซีเบอร์สู่ขู่สู่คนขอขอบอขอบใจน้ำเอฟซีทุก่านที่เข้ามาเบิ่งมาชมแลวก็มาติดตามให้กำลังใจทางบ่าวกังพ่ายตั้งแต่ต้นตลอดมา้วก็ขอขอบุญขอบคุณน้พ่อแม่พี่น้องเนาะที่ให้กำลังใจตั้งแต่ต้นตลอดมาสำหรับคลิปนี้ด้วยพบอกนใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้ขอก่าวเขาาสบายดีสวัสดีพี่น้องเลย